สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เจ๊ตังพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามตัวเลขกับปู่สายเขมรนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทั้งช่องด้วยนะคะ ก็มางวดแรกนะคะ มาฝาก FC เนาะ ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภในคลิปนี้นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขนะคะ ของปู่ให้ 459 นะคะ อาเจตังมาติดตามครั้งแรกนะคะ มาฝาก FC เนาะ ใครที่เข้ามาก็ขอให้เฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ
มาตามอยู่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็วันนี้นะคะเดินทางมาที่ปู่สายเขมรนะคะ 459 459 นะคะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพระอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าเกิดท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีมีโชคลาภนะคะ ตอนนี้พระอาจารย์ท่านจะทำหน้าต่างตรงนี้นะคะสำหรับสายบุญนะคะ หรือว่าใครที่โชคดีในงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเจ๊ตังไม่ได้ลงนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอพระอาจารย์เอาตัวเลขแนวทางมาฝาก FC นะคะ มาฝาก FC โอ้ อันนี้เป็นทะเบียนรถพระอาจารย์หรือเปล่าคะนี่ 6257 เนาะพี่น้อง 6257 นะคะ สำหรับท่านไหนที่โชคดีในงวดที่แล้วนะคะที่ได้ดูทางช่องของทีมงานเนาะ ถ้าอยากร่วมทำบุญก็ทักทายมาได้นะคะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเราจะไปรอลุ้นนะคะ ว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะคะอย่าลืมนะคะ พิมพ์รอไว้นะคะ
ขาลง
เอาเลย เอาขาลง โอ้ เมาเร็วแท้ ฮะ คือพากันเมาเร็วแท้
อันเพิ่น FC เพิ่นย้านมันอั้นไหมค่ะ เพิ่นสิไปหยิบจับลอตเตอรี่
อ๋อ วันหนึ่งก็ส่งไข่กันอยู่เนาะ วันหนึ่งก็ไข่กันอยู่ดอก จักหน่อย
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง ถ้ามันหมาน ผู้ถืกนำก็ดีใจนำเนาะโยมเนาะ
ค่ะ
เฮาสิเฮ็ดก็คือศาลานั่นน่ะ กุฏิ ก็เฮาก็ถ่ายอยู่นี่ล่ะ พุ้น
ค่ะ
บ่าวไต้นั่งอยู่ในอ่างปูนพุ้นน่ะ บ่มีหม่องนั่ง <laughs> อยู่ในอ่างปูนเลยว่ามันนั่งขี้โลด ออกอีก ออกอีกคือเก่างวดนี้ มันบ่าวไต้นั่งแบบนี้
ไม่มีที่นั่ง
ออกคือเก่า
โอ้
ขออนุญาตยืนเด้อปู่
เออ เอาโลด เอาที่สบายใจ
มันแคบ มันบ่ทันแล้วเนาะจ้ะ กุฏิ
บ่ทันแล้ว มันอยู่แดดก็สิฮ้อน
ค่ะ
โอ้ไปบ้านไอ้ล้านถ้ำเพิ่นนั่นก็เข้าอยู่โยมเนาะ
เข้าครับ
ค่ะ
ไปสั่นลูกปิงปองแบบบ่ทันได้ตั้งหลักกันเลยเนาะ
149เนาะค่ะ
บ่เบาไต้จับผิดซื่อๆเบาไต้จับผิดเก้าอันหล่นลงก่อนสิ เบาไต้เออ
94
เพราะมันหล่นลง
แต่ว่าก็บอก FC สลับเพราะว่ามันตกลงมามันก็
แม่น
สลับ แล้วก็สรุปโค้งสุดท้ายให้ FC ก็49กับ54
นั่นล่ะ
กะลาก็409
เออโอปอก็เห็นบอกให้ถ่ายภาพนิ่งว่าแต่มันเป็นดึกแต่
ถ่ายไม่ทันครับบัวตกใจผมตกใจอยู่
มันไปเร็วนี่
อืม
ไปเร็วมันไหล
ครับ
มันไหล
แต่ว่า409กับ54ถ้าเลขหาตัวนั้นเฮามาจับใส่กันมันก็ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ครับ อู้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
ถือว่าก็โอเคอยู่ขอขอบบุญขอบคุณทั้ง FC ทั้ง โอปอแล้วก็เบิกทรัพย์มุ่นตการ
ทุกๆช่องที่นำไป
ทุ กๆช่องที่มา
จ้ะ
ก็มีเสียงตอบรับเข้ามาอยู่ ตอบรับเข้ามาก็สร้างอิฐเพิ่นไว้ที่ไปเอามื้อวันเสาร์ สร้างอิฐประสานสีแดงก้อนละ12บาทโยมไล่เบิ่งโลด
ค่ะ
6,000 ก้อนมันเป็นเท่าใด
ก้อนเท่าไหร่นะครับปู่
โอ้ย 600ก้อน12บาท
12 บาท
เออก้อน12บาท
อิฐแดงก้อนละ12
อิฐแดงก้อนละ12บาท
ก้อนละ12 บาท
นั่นล่ะ
6,000 ก้อน
พันก้อน
6,000 ก้อน
ก็สำหรับ
บ่ สิเอามา ไล่เบิ่งมื้อนั้นมันไล่เบิ่งมัน600ก้อน
ก้อนละ 12 บาท
600
ก้อนละ 12บาท
นะครับ อืม
ก็จะตอนนี้พระอาจารย์อยู่ทางวัดป่านี่ก็สร้างกุฏิแล้วก็สร้างศาลาเนาะค่ะ
7,200
แม่นศาลาเฮาก็คันเป็นจั่งบุญเด้อคันเป็นจั่งบุญเฮานะ ก็อยากได้ หน้าต่างเนาะศาลาคือศาลาเพราะว่าหน้าต่าง6ช่อง
ค่ะ
อยากได้เป็นหน้าต่าง
ค่ะ
กุฏิก็มันบ่แล้วก็เฮ็ดไปส่ำนี้เงินที่ FC ทำบุญนำหั้นก็ เฉลี่ยแล้วก็ สิเอาไปเอาซื้อกระเบื้อง
ค่ะ
ซื้อกระเบื้องมา ปูกุฏิแล้วก็ ซื้ออิฐมาใส่อยู่กุมภาวาที่เอารถเอาเองที่ได้เหมารถ6ล้อเพิ่นไปเอา นะ เหมารถ6ล้อเพิ่นไปเอา ได้มาได้บุญน่ะโยมบ่มีของไผดอกเฮ็ดแล้วก็อยู่บ่ได้ก็บ่ตายก็หนีหั่นน่ะ สองอย่างโยมเนาะ
ค่ะ
เอา FC ทางช่องก็ให้พากันเอาไปใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่ง คันมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านเด้อโยมเด้อ เอาไปเป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางกัน พร้อมไปหมู่เจ้า
พร้อมพร้อมแล้ว
ได้เวลาไป
พร้อม
เจ้าค่ะ
หมู่เจ้า
แล้วค่ะ
เป็นนิมิตฝันบ่ค่ะ
เออฝันเด้ เห็นมนตการโทรมาจักเดี๋ยวตัวใดให้เพิ่นบ่ฮู้จักว่าอยู่ตัวใดเพิ่นก็พอดีปู่เอ้ยก็ซั่น เขาเจ้า สิมา ขอโชคขอลาภนั่นก็เลยฝันนะโยมเนาะ
ฝันเมื่อคืนเลยบ่ค่ะ
ก็ แม่เอาเมื่อคืนนี่ล่ะโลด ได้เมื่อคืนนี่ล่ะ
ตัวไหนเนาะปู่
เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งวันที่ หยังวันที่
วันที่ 16
16 มีนา
16วันที่16มีนา
ค่ะ
คันเพิ่นช่วยเฮาเฮาก็ได้ล่ะคันเพิ่นบ่ช่วยเฮาก็บ่ได้ จด
จด
บ่ลำดีลำไรมันยาก
ปู่
เอาเลย
อยู่ใน
ว่าเว้านิมิตฝันให้ฟังบ่ค่ะ
ผู้เว้าหลายยายห่างปู่ว่าจดไว้พี่น้องผู้ใดอยากทำบุญ ตอนนี้คือสิเฮ็ดหน้าต่างเนาะค่ะปู่
เออเฮ็ดหน้าต่างกับนี่ล่ะกุฏินี่ล่ะ
ค่ะ
กุฏิ ใช้ดุลพินิจพิจารณา ญาณเบิ่ง ถูกบ่ถูกก็เป็นแนวทางบ่มีผู้ใดยังรู้ได้ว่ามันสิออกตัวใด คนหมุนอยู่บางกอก วันหนึ่งคนหมุนอยู่พังงาเด้เนาะ
ค่ะ
คนบอกอยู่กลางป่า
เออ
วันนี้คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าคือเก่าน่ะ เป็นนิมิตฝันฝันนั่นล่ะคันฝันคันสิเอาไปตีเอาก็สิพากันตียากโพดก็สิบอกเป็นตัวโลดดอกโยม
อ๋อจำเขาบ่ได้ไปตียาก
จ้า
ว่ามันจังค่อยบ่ได้ไปตียาก
นะคะ
จังค่อยบ่ได้ไปตียาก
ค่ะ
นะ ได้หลายปานใดแล้ว เวลามันแล่น
เวลาเรียนได้เท่าไรแล้ว
ได้เรื่อยๆครับปู่
ได้
ได้5
เอาเลย
เรื่อยๆ
นาที 6 นาทีแล้วปู่
ครับได้
5 นาที 6 นาที
ค่ะ
ไลฟ์สดบ่นี่
ค่ะ
ครับ
โอ้ ไลฟ์สดก็ดีคือเก่าน่ะเอ้า เตรียมตัว
ครับผม
จับปากกา
เตรียมตัว
รับ
สมุด
จด
ปากกาแล้วครับ
มา
พี่น้อง
บ่ต้องไปตีเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
บอกไปเป็นตัวโลด
ค่ะ
บ่ต้องเอาหลายหางดอก ออกก็ออกบ่ออกตัวนี้ก็ออกออกตัวนี้บ่ออกก็ออกตัวใหม่คือเก่าหั่นล่ะ
อ่า
เอาเตรียมตัว FC ทุกคนเตรียมตัวเอา9
9
8
8
3
3
อ้าวซ้ำนั่นล่ะโยม
9 8 3
เอาใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเอา
983
สองตัวมีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ นั่นล่ะมีซ้ำนั่นละตัดเอา
ตัด ตัดเอาเนาะค่ะ
เขียนเนาะค่ะเนาะ
ตัดเอา
เจตัด
หน่อยคักบาดนี้
ม่วงอันนี้เนาะตัดคักหลายหาสี่หาสี่สองเที่ย
อย่าเขียนซ้ำเด้อ
โอ้ยมันคือไปเขียนหลายตัวแท้เขียนเลขแม่พุ่นน่ะเอ้ามนตการเด้อจังหลายตัว
อ๋อปูงวดก่อนกันนี่เด้ค่ะ
นี่ละมัน
โอ้เดี๋ยวใส่งวดก่อนมายกเบิ่งเด้อเอามาดู
กับมนตการด้วยค่ะ นี่ค่ะ
98ซ้ำอีกไหมนะ
โอปอเบิ่งเด้อโอปอเบิ่งเด้อ
งวดก่อนค่ะ
งวดก่อนนี่ย้อนเขียนซ้ำใน FC ได้หลาย
มื้อนี้คือบ่ซ้ำแต่มื้อนี้
นี่
ปูสิยกให้บ่
อันนี้งวดก่อนใช่ไหมครับปู่
อันนี้งวดก่อน
งวดก่อน
เอ้นี่งวดก่อนเด้อเด้อ
งวดก่อน
ปูก็ว่าบ่ต้องไปลบมันถูกแล้วเนาะค่ะ
ถืออีหลีเนาะ
เออถืออีดี
ครับ
นี่เห็นบ่นี่
งวดก่อน
ของเก่าของเก่าเราใหม่แต่บ่อยากเบิ่งมันดอกโยมมันของเก่าเราใหม่เอาของใหม่ๆไปโหลดเนาะโยมเนาะ
ของเก่ามาเราไหม
ของใหม่ๆไม่รอดครับ
FC ผู้ ใต้เพิ่นก็อยากเบิ่งเนาะ
อ่ะเดี๋ยวจะเขียนเบอร์โทร
เอออ่ะ เอา
ครับ
อยากเบิ่งแต่ตัวนี้แหละพี่น้องของเก่าบัดนี้มาเบิ่งของใหม่
เออ
โอ้เพิ่นให้คักเด้บ่หันเนาะอันเขียน
ได้อบัดนี้
อ่า
ซ้ำกันสองเที่ย
อ่า
เนาะเพิ่นสิลงใส่เนาะ
983
54 54 ยังบ่เอาอยู่เพิ่นสิว่าเด้เนาะ
อ่า งวดนี้ได้นั่นล่ะตามนั่นล่ะได้983ตัดเอาพิจารณาเอา
ค่ะเขียน
เอาไปอุดหนุนรัฐบาลเด้อ
เนาะพี่น้อง
อุดหนุนรัฐบาลไทยท่านรัฐบาลเพิ่นสงสารเฮา
ลอตเตอรี่นะคะ
นะคะของปู่สายเขมรนะคะท่านผู้ชม
เฮาก็สิได้ นะ
ตอนนี้ได้มาแล้วเนาะค่ะผู้สีสร้าง
เออ
ตัดเล่น 98
กุฏิก็ได้
กุฏิศาลา
93
พอได้ต่อเติมอยู่เนาะ
ก็ได้
983
ปู่งวดที่แล้ว
แม่นเพราะ ก็เป็นจังบุญจังคุณ
จะได้ร่วมทำบุญกับปู่นะคะท่านผู้ชม
ทั้งทุกๆช่องที่
ค่ะ
มีศรัทธาเอามาให้
ได้คักอยู่
สิได้ไปซื้ออิฐซื้อปูน
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเอาโลดทรายก็บ่มีหยังก็บ่มี
เดี๋ยวก็แล้วเนาะค่ะเนาะ ไปซื้ออิฐซื้อปูนผู้ละเล็กละน้อยก็
เออ
เดี๋ยวก็แล้วเนาะปู่
983 หางเดียวขาดปัดคือว่าตัวนี้
983ปีนบ่ล่ะปู่
ฮะ
ปีนหัวบ่หั่น
ห่วยเฮ็ดไปหาปีนหาเปิ้นมันเถาะมันซื้อหลายมันผู้งบน้อยก็มี
เอาตรงๆเลยเนาะ
เออเอาแต่ผู้ที่เพิ่นสิไปเฮ็ดเอาอะโยม
หางเดียว
อยู่ที่ดวงเนาะปู่เนาะ
เออมันมีเท่านี้เอาแต่สิไปเฮ็ดเอา
ผู้ใดสิไปเป็น683กับพิจารณาเอาเนาะจ้ะ
เออพิจารณาเอาเออบอก
แล้วแต่ดวงเนาะ
ปูให้ 983พี่
เพิ่นนำ
แต่งวดบางหนึงเพิ่นก็ให้
น้อง
อา
ตรงๆบ่ได้ปีนดอกเนาะจ้ะ
อานั่น
983ตรง
คันปีนก็สิเป็น
อา
สองตัวเน้นตัวไหนครับปู่
683
พี่น้องอยากกัน
ฮะ
สองตัวเน้นตัวไหน
ไว้เป็น 683 เนาะค่ะเนาะ
โอ้จักสิว่าจั่งใดก็ว่าสิ83อะมันสิแม่นบ่
ปู่เรามัก83
อา
ๆ
83 38พี่น้อง
นั่น
ตัวเดียวหางเดียวแขน
อืม
ค่ะ
พี่น้อง
ปู่วัดป่าสายเขมร
อา
วัดป่าสาย
นั่นล่ะเอา
ปู่ดงป่า
เขมรค่ะ
ไป
กล้วย
ท่านผู้ชม
ไม่ใช่ป่ากล้วย
บ่
วัดป่าสาย
บ่เอาแล้วมันหก
บ่แม่นป่ากล้วยมันรก
เขมร
ปู่ว่าบ่เอาแล้วปลากล้วยมันหก
อืม ปู่วัดป่าสายเขมรนะครับ
ปู่กลางป่าลึกลับ
อืม อา
สายเขมร
983
อาหางเดียวโยม
สองงวดงวดที่สาม
หางเดียว
อาหางเดียว
983หางเดียว
อืม นั่นล่ะได้มาก็สิ
แต่กี้บ่
เอาไปมีหยังอีกนี่เดี๋ยวมาให้ติโอ้เดี๋ยวให้กล้องเบิ่ง
บ่จ้ะให้กล้องเบิ่งค่ะ
เวื้อๆๆมาเดี๋ยวตื่นไป
ปู่ตื่น
เลข ซื้อเอา
ปู่ตื่น
โอ้
ปู่ไปซื้อเอาสิว่าเลยเนาะ
โอ้ยเห็นเพ้อๆๆมาบัดนี้ มนตการแหม
ว่ามันปู่สิโซ่ให้เด้
เออ เออ
เขียนให้แล้วปู่ซื้อเอาสิว่าเลยเนาะ
เออ เขียนตัวเออเขียนตัวใหญ่ๆอย่าเขียนตัวน้อยเออ FC
อืม
เขียนตัวใหญ่ๆแดงจึ้งครึ่ง
เพิ่นโทรมาว่ามันตัวน้อยโพด
ผู้เฒ่าบ่เห็นเลย
นี่แหละเนาะ
เออ
เอา
นี่เด้อพี่น้อง
บ่เห็นก็โทรกลับมาถามได้
เออ
FC เพิ่นว่า
เด้อพี่น้อง
บ่ได้ถือกน้ำดอกแต่ว่าอยากทำบุญเบอร์โทรมาเบอร์นี้เลยนะคะโทรมาเลย
เออโทรมาโลดโยม
นั่นผู้เพิ่นบ่ได้ซื้อ
อืม
ตั้งไง
เพิ่นก็อยากทำบุญเนาะคันว่า
ตั้งเลยนะ
เออผู้
สร้างกุฏิเนาะ
แม่นสายบุญ
เออผู้
แม่นสายบุญ
ก็เฮ็
มันจะดับ
ค่ะ
ดบุญเฮ็ดกุศล
เพิ่งได้มาเมื่อคืนเลยแหละครับปู่สดๆร้อนๆเลยครับ
ได้ ได้เมื่อคืนเด้โอปอเมื่อคื
โอ้
เออ
นถามเพิ่นว่าเอ้าคันสิเว้าความฝันให้สู่ฟังเนาะเว้า
คือดีพอดี
ครับ
แรงๆ
กูเหยียบไปแล้ว
คัน สิเว้าความฝันสู่ฟังเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่าเห็น
ครับ
ไอ้ อัน ไอ้ อิหยังนี่
มนตการ
มนตการ
มนตการโทรมาเมื่อวานนี่ก็เลยว่า
ครับ
ปู่ว่างบ่ว่าซั้นอาจารย์ว่างบ่มื้ออื่นสิไปเดะเอ้า มาก็มาตั่วซั้นดอกก็เลย บอกภูมิเพิ่นว่าอยู่นี่ เออบอกภูมิเพิ่น ว่าเขาเจ้าสิมาเอาดอกไม้สวรรค์เอาโชคเอาลาภนำเด้ก็เลยว่า ไปเอ้า เอาก็ให้เขาตั่วเพิ่นได้ฮ้องว่างวดนี้ถูกอีกงวดนี้ถูกอีกงวดนี้ถูกอีกเพิ่นเอิ้นอยู่สามเที่ยนะเพิ่นว่างวดนี้ถูกอีกว่าซั่นเพิ่นว่านะ
โอ
เพิ่นว่า
อันนี้ก็จัก้สิแม่นบ่แม่นนะ
ว่าจะได้กับปู่
เพิ่นว่างวดนี้ถูกอีกงวดนี้ถูกอีกเพิ่นเว้าอยู่สามเทื่อ
สาธุ
ค่ะ
อา
เจ๋งๆตรงๆเด้
เพิ่นเลยบอกเพิ่
อ
นเลยบอกว่าไอ้งวดนี้ถูกอีกก็เลยถามเพิ่นว่า
คิงลูก
ถูกอีกมันสิไปตัวใดเพิ่นเลยบอกว่า983 983เพิ่นว่าจั่งซี้นะโยม
อื
เออไอ้
เพิ่นฮ้อง
โอ
ม
เลย
983เออเพิ่นบ้อก 983อืม
เอาเจ๋งๆเลยพี่น้อง
เพิ่นบอกว่า 983เราก็เอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่งเอา
บอกว่าเจ๋ง
ค่ะ
เออเพิ่นว่า 983เราก็ว่า
ถืออีก ผู้ใดดอกห้องปู่
มันเป็นเสียงผู้ชายตั่ว
983 983
เป็นเสียงผู้ชายเป็นเสียงผู้ชายมาบอกกับผู้เก่าเพิ่นนั่นล่ะคือผู้เพิ่นที่เคยมาบอก คืองวด907000นั่นล่ะคือเพิ่นมาบอกว่านั่นเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เฮาบัดนี้เพิ่น
ค่ะ
ก็คืองวด150จังซั่นน่ะก็มันเป็นของเก่าเนาะ
ค่ะ เป็นภูมิ
ครับ
เป็นของเก่า
วันนึงก็ 54 เนาะ459 954ก็ตั้งเป็นจังบุญเฮามันก็ ถูกอยู่ดอก วันนี้ก็ถูกคือเก่าหั่นล่ะโยม อุดหนุนรัฐบาลถือคือเก่าหั่นล่ะศรัทธาคือความเชื่อ
ค่ะ
ศรัทธาคือความเชื่อถือโลดรัฐบาลเพิ่นช่วยเฮาไปอุดหนุนรัฐบาล
ครับ
คันเฮาเฮ็ดเฮาสร้างบ่ได้เอาไปใช้เงินทุกเบี้ยทุกบาทเดี๋ยวซื้อรายการมาสิมาเบิ่งนั่นที่ได้มาหั่นก็ไป นั่นใบบิล
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ